เช้าวันนี้เริ่มมีสัญญาณของการประคองตัวให้ยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะคะ แต่ว่าจะสามารถยืนได้อย่างแข็งแกร่งหรือไม่ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณสุโชติคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เราเพิ่งผ่านพ้นการประกาศผลประกอบการไตรมาสสามไปนะครับ หลังจากนี้เรามองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับคุณสุโชติครับ
ครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นลักษณะการค่อยๆ ไซด์เวย์อัพนะครับ จนถึงช่วงสิ้นปีได้ นะครับ เพราะว่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือผลประกอบการที่ออกมาสำหรับไตรมาสที่สามเนี่ยแม้ว่าหุ้นที่ผลประกอบการออกมาไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับนะครับ หรือว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีdownside ให้ลงมากกว่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือมองว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นลักษณะการค่อยๆ ไซด์เวย์อัพนะครับ แล้วก็ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สามของประเทศไทยเองที่รายงานมาเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะติดลบนะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีกว่าที่ consensus คาดเล็กน้อยนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทย แล้วก็สำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคงจะเป็นลักษณะการค่อยๆ ไซด์เวย์อัพนะครับ เพียงแต่ช่วงสั้นเนี่ย fund flow อาจจะชะลอตัวลงบ้างเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นดัชนีค่าเงินนะครับ แล้วก็bond yield สหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัว fund flow จากต่างประเทศเนี่ยลดลงไปบ้างนะครับในช่วงสั้นๆนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะเป็นลักษณะที่หุ้นไซส์กลางๆนะครับ หุ้นไซส์กลางๆที่แนวโน้มผลประกอบการน่าจะฟื้นตามตามตามแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ผลักดันดัชนีได้บ้างนะครับ
ฮะ
ก็จะทำให้ดัชนีเนี่ยเป็นลักษณะการค่อยๆ ไซด์เวย์อัพซะมากกว่านะครับ โดยตอนนี้ก็คงจะไปโฟกัสในเรื่องของมาตรการภาครัฐที่จะออกมาช่วงปลายปีนี้ แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น มาตรการที่ กระตุ้นการบริโภคในประเทศอย่างโครงการช็อปดีมีคืนนะครับก็คงจะต้องต้องดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของโครงการที่เป็นลักษณะของการลงทุนภาครัฐนะครับ ขนาดใหญ่ภาครัฐที่หายกันไปสองปีนะครับก็คงจะเริ่มมีการกลับมาบ้างในช่วงต้นปีหน้าให้เห็นในเรื่องของการประมูลโครงการใหญ่ๆนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ สั้นกลางยาวจะเลือกหุ้นยังไงดีคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ
ครับถ้ามองช่วงสั้นๆนะครับ ผมโฟกัสไปที่หุ้นในกลุ่มเป็นลักษณะของ ตัวที่ปลดล็อกในช่วงที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงสั้นนะครับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็รับเหมาก่อสร้างนะครับ
ครับ
ก็คือปลดล็อกในเรื่องของแคมป์คนงาน นะครับ การนำเข้าแรงงานต่างด้าวนะครับ เริ่มมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็จะปลดล็อกในเรื่องของแรงงานได้ รวมถึงอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าโครงการต่างๆที่ภาครัฐกำลังจะทยอยประมูลนะครับ ก็คงจะหนุนในเรื่องของ หุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็คงจะตอนนี้เราเริ่มเห็นบางอย่างแล้ว ก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยกลับมาเปิดโครงการใหม่กันแล้ว นะครับก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูกันนะครับหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมเลือกตัวที่ยัง
ครับ
laggard อยู่ก็คือหุ้นสเต็กนะครับแล้วก็สำหรับหุ้นในกลุ่มที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเลือกตัวที่มีการ diversify port ไปที่ธุรกิจอื่นๆนะฮะก็อย่างตัวหุ้น โอริ หรือ Origin นะครับก็มองเป็น top pick สองตัวนี้สำหรับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับหุ้นระยะกลางนะฮะหุ้นระยะกลางผมยังมองไปที่หุ้นในกลุ่มเป็นลักษณะของค้าปลีกนะครับเนื่องจากว่าเชื่อว่าปลายปีก็คงจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับในเรื่องของช็อปช็อปดีมีคืนหรือไม่รู้ชื่อโครงการจะเป็นชื่ออะไรนะครับ
ครับ
ก็มองไปที่หุ้นโฮมโปรนะฮะหุ้นโฮมโปรนะครับแล้วก็จะไปมองตัวที่รับอานิสงส์ในเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้อย่างตัว ซี พี ออล นะครับอันนี้ก็คือหุ้นที่อาจจะเล่นระยะกลางนิดนึงนะครับแล้วก็หุ้นที่เป็นลักษณะของระยะยาวเนี่ยยังคงมองชอบกลุ่มธนาคารพาณิชย์อยู่นะกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับมองว่า
ค่ะ
valuation เราบ้านเราเนี่ยยังถือว่าไม่แพงนะฮะแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วในปีนี้นะครับปีหน้าก็คงจะทรงๆเพื่อรอขึ้นนะครับก็มองหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ top pick ที่เราเลือกเป็น เอส ซี บี นะครับก็คงจะสอดคล้องกับตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะฮะเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ